รถ7ที่นั่งราคาถูกแค่400,000กว่าบาทถ้าซื้อสดอยู่400,000กว่าบาทนะแต่ถ้าผ่อนอยู่มัน 7,000 ถึง 8,000 เท่านั้นกับคันนี้ผมโตโยต้าเซียนต้านะพี่รถปี 2018 เลขไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นครับมาดูว่ามีอะไรให้กันบ้างนะพี่นะไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light เป็น LED เส้นยาวๆเป็นตัว V แง่นขึ้นแบบนี้แล้วมาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจโลโก้เป็นโครเมียมพี่มาแต่วันนี้นะผมจะมารีวิวพิเศษก็คือบางคนเนาะจ้างช่างมาแบบว่า 4-5 พันเอามาดูรถเปลืองเงินเปลืองทองพี่เก็บเงินไว้เติมน้ำมันขับรถกลับบ้านครับผมแต่วันนี้พี่ไม่ต้องจ้างช่างมาเดี๋ยวผมสอนวิธีการดูรถมือสองนะผมมั่นใจเชื่อใจว่าบางคนแบบกลัวกังวลนะว่าเฮ้ยการออกรถมือสองเนี่ยมันมีโกดมีรถมีอุบัติเหตุไหมมีชนไหมมีจมน้ำไหมเหมือนที่บอกพี่บริษัทผมกับบริษัทสามเหลี่ยมออโต้แบงค์10ลดไป100,000ครับผมคนแชร์กดไลค์ได้ไป10,000ไม่เอารถชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้หรือกอไม้รถแบบนั้นเราไม่มาขายพี่หนึ่งถ้าเอามาขายเพราะเสียอะไรเสียชื่อเสียงสองเสียลูกค้าไม่เอาไม่เอาไม่ทำมาดูนี่ก่อนเปิดกระโปรงแป๊บหนึ่งเรื่องเปิดกระโปรงไม่ต้องห่วงบ้าถนัด เห็นไหมมือเดียว ก็เปิดได้ นะครับผมประมาณนี้นะ เวลาดูรถนะพี่ให้ดูน็อตซ้ายขวาครับผมนะน็อตฝากระโปรงหรือน็อตยึดกระโปรงเนี่ยดูสีไม่มีรอยไข่รอยขันนะดูสองฝั่งครบถ้วนนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดครับผมแล้วดูตรงนี้ยังไม่ค่อยถลอกเลยเพราะอะไรพี่เลขไมล์แค่50,000ไม่ค่อยได้เปิดนะเปิดเต็มที่ผมเชื่อเลยแค่เติมที่ปัดน้ำฝนแค่นั้นแหละแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยเหลือตอนนี้น้ำมันคงน้ำมันเครื่องไม่ต้องห่วงนะพี่นะถ้าพี่ซื้อผมนะ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีล้างแอร์สปาแอร์ให้เรียบร้อยครับผมดูนี่แล้วก็ได้เหมือนกันมาดูตรงนี้ใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยถ้าตัวเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้ามีควันออกมานะพี่ก็แปลว่าการเผาไหม้ของเขาไม่ 100% นั่นเองนะครับผมแต่อันเนี้ยกิบๆเลยกิบๆเลยนะอันนี้รถผมสตาร์ทอยู่นะครับผมนี่ดูสีน้ำมันเครื่องยังเป็นสีแบบนี้เลยถ้าถ่ายให้ใหม่นะใส่กริปแน่นอน 100% ครับผม เดี๋ยวขอปิดกระโปรงก่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านในคันนี้ออปชั่นเยอะมากนะคันนี้ออปชั่นเยอะ รีวิวเป็นชั่วโมงอะ ไม่จบแต่ต้องจบแหละรีโมทเป็นแบบนี้นะถ้ารถยังไม่สตาร์ทอยู่สามารถเปิดประตูซ้ายขวานะพี่ด้วยการกดปุ่มนี้แช่ไว้ประมาณ3 วิมาดูใกล้ๆน้องแพมเดินนั่งหลัง
ทำให้ดูหน่อยพี่บาสลอง
แล้วอันนี้รถสตาร์ทอยู่ไงแต่เปิดแบบนี้เป็นไฟฟ้า เห็นไหมไม่ได้ดันนะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้จิตสัมผัสไม่มี แรงอะไรอย่างนั้นขึ้นเดี๋ยวดูด้านใน ดูด้านหน้าก่อนพวงมาลัยแบบ multifunction และคันนี้พิเศษพี่เป็นระบบ push start ด้วยนะครับผมจอถอยลงถอยหลังมีไหมเรียบร้อยแล้วก็เป็นเบาะหนังมีรูระบายอากาศทำความสะอาดง่ายอย่างแน่นอนนะจ๊ะน้องแพมขึ้นไปหลังรถเดี๋ยวพี่พาดู แล้วก็พิเศษพี่ลูกเด็กเล็กแดงนะมีจอทีวีให้ดูการ์ตูนได้ด้วย นี่จอทีวีอยู่นี่พับขึ้นก็เก็บแบบนี้ง่ายๆแอร์ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะมีแอร์ให้พี่นี่แล้วถามว่ากล้องถอยมีไหมบาสกล้องถอยมีสิครับ นี่เห็นไหมกล้องถอยมีมาให้เป็นไงนี่ปรับได้เลยนะซ้ายขวา left right เห็นไหมมีหมดเลย นี่ดูกล้องซ้ายขวาสบายพี่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็แอร์ครับผมเป็นระบบ manual นะหมุนเอาใช้มือหมุนเอาหรือว่าจะปรับ auto ก็ได้ โอเคครับผมเบรกมือก็เป็นเบรกมือประมาณนี้ ดึงเอาไอ้เบรกมืออ่ะพี่บางคนแบบว่าดึงนี้เลยนะคืออันนั้นตึงไปดึงแค่นี้พอประมาณ5แก๊กฟังเสียง 1 2 3 3ตึงแล้ว คันนี้เอาแค่3ตึงก็พอเพราะรถใหม่อยู่พี่เลขไมล์แค่ 50,000 กับโตโยต้าเซียนต้าคันนี้นะครับผมนี่ ตรงคิ้วก็มีกระจกไว้แต่งหน้าให้สำหรับคุณแม่เนาะลูกๆนั่งหลังไปรถคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลยพี่นั่งกันสบายๆแบบนี้เลยและถามว่าคันนี้มีลูกเล่นออปชั่นอะไรบ้างจอพับได้นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมจอเอียงพับขึ้นได้ใส่ DVD ใส่ CD ได้นะเอาไว้มันจะเชื่อมต่อกับจอตรงนี้ได้เลยครับผม นะประมาณนี้ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วประตูนะเฮ้ยน้องแพมลงมาดูตรงนี้พี่มีอะไรจะบอกนี่ ไม่จำเป็นต้องไปกดที่ตัวเปิดประตูแล้วนะกดตรงนี้แช่ไว้ อันนี้ open อ่ะ เห็นไหม ง่ายๆพี่ที่เขาทำมาแบบนี้เพราะอะไรเด็กบางคนเนาะเห็นไหมเอาเรื่องจริงมาคุยกันดีกว่าเด็กบางคนเปิดประตูอย่างนี้ ปึ้งไปชนรถชาวบ้านเสียเงินเสียทองพี่แต่รถคันนี้โตโยต้าเซนต้าคันนี้กดปุ่มนี้เอาเปิด ปิ๊งแค่นี้เปิดปิดแค่นี้ง่ายๆแบบนี้ เป็นไงมีการ safety สุดๆครับผมเดี๋ยวมาดูรอบคันข้างหลังเป็นไงบ้างเบาะพับได้พี่นี่ ปั๊บ โอ้โหเป็นไงสปริงโช้คเชิร์กแน่นตึบเวลาพับเบาะก็ง่ายๆครับผมแค่ดึงนะใช้นิ้วแค่นี้เป็นก้ามปูแบบนี้ดึง พับเข้าไปถ้าถนัดแต่สามารถพับเข้าไปได้หมดเลยนะใส่ของได้พี่คันนี้ครบจบด้วยคันเดียวนะพี่นะเอาลงอะไรมีมาให้ เรียบร้อย ง่ายๆถูกๆพี่ ถูกๆแบบนี้โตโยต้าเซียนต้าถ้าสนใจนะหรือว่าชอบคันนี้หรือว่าอยากได้ประมาณนี้นะแค่ 400,000 กว่าบาทผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะโทรเข้ามาที่ 0915399888 โอเคผมเดี๋ยวไปดูรอบคันกันคันนี้พี่ โคตรสวยโคตรสุดบอกได้เลยว่าจบไปในคันเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า โตโยต้าเซียนต้ารถปี 2018 เลขไมล์แค่ 50,000 ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าซื้อสด 400,000 กว่าบาทเท่านั้นอย่าลืมโทรมาอย่าลืม add เข้ามาแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ